นี่เป็นครั้งที่100ตรงกับวันที่17เดือน2พู้ชลาด2วน5 6 9 ข้าพเจ้านายพุทธพัฒน์ปียะคณาเศรษฐขอเปล่งวาจาสัทยาพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระคำปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สัมฤทธิ์หลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวทาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมทนาในการสวดสายใของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนนาตยครูบาอาจารย์และเทพเทวทาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้เกียข้าพเจ้าเป็นสมเทียรควรแก่การสวดสายใหมดต่อไป บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจาักรวาเลสวดตลาขจตุเทวตาสทธรรมะมุนิราชาสาัสนันตุสาขโามขะทางสะเคกาเมจะรูปเปขีริสิกราตเถจะตะนิเขวิมาเน ทีเฟรตเถตจคาเปตาลุวะนะคาหานีเคหาวัฑูหิเคเตภูมาจยตุเทวชลาตะลาวิสเมยจะหักขันพนาราคาติดทานตาสติเกย์ยมุนีวะลาวจนะสาทวโมเมสุนันตุธรรมะสวัณนการลอยยมพันตาธรรมะสวัณนการลอยยมพันตาธรรมะสวัณนการลอยยมพันตาบทที่สองบทสวดน้มกรสิทธิคายฐานนโมตัสสะพะวัตโตลาหัะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะวัตโตลาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะวัตโตลาโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดสัจจเกียรติยาข่ายฐานะัวเชนะโสทเมห สัพปานาทีมีสันนักระย่างธรมโมมสานนังวะยาเอเตนสัจจะเชนสโสตีมีหงตูสัปทานาทีมีสานาัอัะย่างสังโฆมสนนังวะาเอเตนสัจจะเชนสโสตีมหงตูสัพทา บทที่4บทสวดมหาการิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการิโกนาโถอัธยาสัพพปานินังปูเรตาวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวาเชนามาโหตุสาวุปัทฐวามหาการิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปูเรตาวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวาเชนามาโหตุสาวุปัทฐวามหาการิโกนาโถสุขายสัพพปานินังปูเรตาวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวาเชนามาโหตุสาวุปัทฐวา บทที่5บทสวดมหาสมัยสวดเอวามิสุตังอีการสัมปญญาพระขวารสเกสุวิหาติกะปีรถุตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสเกนะสถิบจัจรวัตเตหิพิคุสเตหิสัเพวัเตหิสัทธีตโลกธาตุหิเทวะตาเยปุเยนะสถิปตตาหติพระขวาตตาเนสลายาพิคุสักจ่าอนัพโขดจตุนาสุภาวาสการิกานัง เทวนาตตาโหสิอายังโขพระควาสเกสุวิคันติกาปีละุตสมิงมหาวเนมาตาพิกุสเกนะสัตีมจัตมัติหิพิกุสเปิสเปเหวะรันติหิพระวัโลกาตูหิเทวตาเยปุยนสัิเปตตโหติพระว่าตัสาญาพิภุสังกัจยานุนามายาปีเยนะพระวาเตนุปัสสกมยามะอุปปสสมัเกุมิตวาพระว่าตสติกปเจกคาถามาเสยามติใโหตาเทวตาเสยยถาปินามาพระาวาปุริสสสิทีตังว่าหางภาษาเลยยาภาษาวิตตั้งวว่าผาตสวิเช อานัโขตาเทวตาภควาตังอภิวาเทตวายกัมมันตังอัฐังสูอกัมมันตังทิตาโขยกาเทวตาภควาโตสติเกอีมังคถังอภาสีม่าสมารยุบปวัตนัตสมินเทวกายสมาคตาอากาตามาหีมังคามาสมายาทัคิตาเยวะอราเชตสังคติไงตัคโหอ布拉เทวตาภควาโตสติเกอีมังคถังอภาสีกัตตะลาพิโคสมาหะหังสูจิตตังอัตโนชุกามักัสสังคีวะเนตานิคะเหตตวาอินทะลิญาณีนขันติปันทิตาติ อาตโหะอราเทวตาภควโตสติกีมังคัังว่อภาสีเชตวะขีราเชตวะปริคังอีทาขี่ราจัง่เมชาเตเจนติสุทาวิมาราเจภูมาสุตันตาสุตโณนาคาติอาตโหะอราเทวตตาภควโตสติกีมังคทังอภาสีเยกติพุทธสสะนาคตาเสนาเตคมิสติอัยยภูมิปหายบะมนุสังเทหะปะเยวะกายเรบริสัตตีตอาตโะภควาพิโกมุนตีสิเยปุเยนาพิโวิทัตสุโลกธาตุสูตเทวตาสันิปติตาโหติตถาคติทัสนายาพิคุสังกัญจายปิตเตพิ เยวะเทวะาสันนิปัติตาเหสุสยยะถาปีมยะหังอิตระหิเยปิเตภวีวะอภวิสันตีอนาคตมัททานังอนัขโตสมาสวดาเตสะปีพระวันตะนาตตะรามาเยวะเทวะาสันนิปัติตาภวิสันติสยยะถาปีมยะหังอิตระหิอาจิคิสามีพิฆเวเทวะกยานังนามนิกิจติสามีพิฆเวเทวะกยานังนาไมนิเทศิสามีพิกเวเทวะกยานังนามแตสุนารถสัตสาธุกรรมนาสิกโรถาภาศิสามีตีเอวะพาตีติโคเตภิขุขวะโตปจัตโสสงภะวัยตะวันทวโรสูงพจะ สิโลกมลุนกษัมมิยะถาภูมตาตคัสิตายสิต,สตคาคิริขภะลาหิตตาสมาเฮตาปุถุสิหาวาสลีนาโมโลมัสสาสามิทัตพุปโนโอทตาตมะนา,าสัสสุทาวิปัสัมนาวิลาภย,าย พี่ยัยประหยัดสติยตะวะไพรวัลย์กะปิแล้วววีตตโตตะยิสัทธาสาวกิจสัสนะเตเชวัคกยาพิกตาเตวิชาณาถาพิฆาโวเตจาตะวะกระลูสุตวะพุทธศาสตร์สตรังเตสัปปะตุหะงหงยานาภานุสาธารนัสานังอาเปเกสดามัทธคุปสาสานัตสัตตเลิงสตังเกเกสาสานังอาพานุสาณมัทธสุงอาเปเกสตาบมัทธคุงทิสัพพาภูธาหุงตาจัสภาพิยายาวะกิตะวานาจักุมาตะโตตะวิยะสถานตะโตอมันตยิสัทธาสาวกิจสัสนีรเตเชวัคกยาพิกตาเตวิชานาาถโณ เยโอหังกิตายสามีพี่ราหีอนุปุพาโสสตัสหัสาวายะขาบูมากรปีละวัตวาอิทิมาโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทัมานาพิกามุวิคุณาสัมิติงวานังแชสหาสาเหมมาวะตายะขานานตตะวันนิโนอิทิมาโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทัมานาพิกามุวิคุณาสัมิติงวานังสาตาคิราติสหาหายะขานานตตะวันนิโนอิทิมาโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโมทัมานาพิกามุวิคุณาสัมิติงวานังอีก อิจเตโสลาสัสหาสายขันนานัตวันนี้นอิทิมโตจชุติมโตวานนววโตุยศสินโมทัมนาภิกามมขคุณังสมิติงวนังเวสามิตาปจัสตายย่อนานัตวันนีนอิทิมโตุชุติมโตวานนาวโตุยสสินโมทัมนาภิกามมขคุณังสมิติงวนังกุมพิโรราชักโกเวปุรณะสันนิเวสานังพี่นังสัสตาสาสังยขอนาปยิรูปัสติกุมพิโรราชัก้าโกโสปขัสมิติงวนังปูรุนี้มันจะที่สังราชาทัตตะถุปัสติคัตมานางอายัทิตติมหาไตชาตยะศวีโสน ติงว่านังทักกีนมันจะที่สังราชาวิรุณโหตปาสาทตีอุภานานังอธิปติมหาราชยศิสสิโสโนต้าปีตาสาภาโวินทนาามหาภารายที่มันโตชุติมันโตวนนวันโตยศสิโนโมธามนาพิกามูวิคุณังสมิติงว่านังปัจจิมันจะที่สังราชาวิรุปโขปัสาตตีราคานางที่ปติมหาราชยศิสสิโสโนต้าปีตาสาภาโวินทนาามหาภารายที่มันโตชุติมันโตวนนวันโตยศสิโนโมธามนาพิกามูวิคุณังสมิติงว่านังอุตตรราชที่สังราชาโกเบลโตประสาติตีพิญญาขานาา อิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตเจ้สัสิโลโมทามนาปิกาโมทิขุราสัมปิฏิมานังโพนิมาทิสังัตตะโถทธกิเนนะวิรุณหกูปชิเมนะในรูปวะโขโกเวโลโตตะลักิสังจัตตโรเตมหาราชาสมัณตาจัตตโรทิสาทัทธรามานาทังโซไวในกปิรุวัทเวเตสังมายวินโนทาสาคูวัจจนิกาสถามายากุเทหูเวเทนหูวิภูจาวิภูโตสหะจัตโนกามมเสโถตักินุมันธุนีมันธุจารานะปานาโทบอกมันโยจารเทวสุโตจามันตานิจิตาใสโยจักขัโถ อาโคปัญญสิโคเจวติพัลุสุริยวัชชาสายเอเตจเนสจาราชาโนุคณาภาษาราชุพีโมทมานาพิกามโวิขุนัมพิจิติว่านางอาทาคูณาภาษานาคาเวสาราชาตัญชกากรรมราชตลาอาคูปัญญาคสายาติพิยาพุทธนาธราชสถานอาคูนาคายัสสินโนเอราวานุมหานาโกสลปะคาสัมพิจิติ์ว่านางเยนาคาลาเชษหาสาราจิติพิพาทิชาปะขีวุสุทธาจั๋วเวหายาสาเตว่นามวนาปตตะจัตตาจิตตาสุพรรณนาอิเตนอิเตเตศรามัง กายตทานนะครราชานามาสิส at ุปันนโตเขมาวะกสีพุทโธสันนหายิวจะหิวเพราะว่าหายนานะครสุปันนาสันนัมากสุพุทธังทิตาวัชิลหัตเถนะสัพุททางอสุราสิตาวัธโรตโรวัสวะเสตีเขมตโยสัสสิโนกละกัชมาวิสมาสุราธนาเวคณะสาเวปจิตติสุติจิจะปหาลาโฑนะมูจีสาจะตัจจ พลิปุตตะสภเวโรจนากาสันเหตตวพรนิเสนาวราหุพาทัมาประคมงงเรโยธานิพันธันเตพิคุณรงสมิติงวานางอาโปจัเทวประธาวิจาเตโชวยตธาขมงงวานรุ่นนาวุณนาเทวสาวมจัดยะสัสสหมิตาคุระกายิกาอาคุเทวยะสัสสีโนท่าเตระท่าธากายะสัพเพตตะวันโนอิทิมาตโตชุติมันโตวันาวตโตยะสัสสีโนโมทามานานคำงุกุนัสสมิติงวางเมตุจัตเทวาหาลีจัอาสัมมาจัตุเวยจัตนาจัตโนสุปนิสาเทวาุริยามาคุปลักกิตาสุ โกปาถาวรปุรินาโททัสเซเตนาสทากายยาสเพนนาตาวดนิโนเนี่ยทีมาโตชุติมาโตวันนาวันโตยาเซซโนโมทัมมานาวิการมุวิคุณาสปิติวานาอาถาภูสถาภูเทวาชนะมาขี่สิขาลิวะกาลิศกาัก กาจะโลชาจะอมมาบุพพารีภาสิโนวารุณาสัธรรมาจะอจุตาจะเนชกาคเลยะนุริจราอาคูอาคูวัาวเนสิโนทัเสตยทศากายาสเพรนะนัตวิโนยิทิมาโตชุติมันโตวันวัโตเจสิโนโมทมานกามุงุนะสมิติว่านางขณะนามหาสมนามนุสามนุสสวธรราปัทุสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาหาคูหาโยเทวาเจจโรหิตวาสโนปะรคามหาปะรคาอาคูเทวายาสสิโนทัศเสตยทศากายาสเพนะนัตตวิโนิทิมาโตชุติมันโตวันนะวันโตเจสติ ขยะหายปมุขอาภุเทววิจารณาสถามัตตาหาราคจฉามิสการจายัสสซโนท่านไดยังอาคาปัิโนโยติสาพิวัสติท่านเสตเตนทาะกายาสเพนานัตตวันนี้โนยที่มันโตชุติมันโตวันนั้วโตยัสสสซโนโนท่านมานาภิกามุขพุังสภิติวันนางเขมิยาตุสตายาบังกันทักอาจายัสสซโนสามิตกาลามาเสรษฐาโจตินามาอาสวาเอเมนติโนอาคูอาถากูปะระนีมิตาเทศเสตเตนทะกายาสเพนานัตตะวันนี้โนยที่มันโตชุติมันโตวันนัวโตยัสสสซโนโมท่านมานาภิกามุพุทธสภิติงวันนาง แต่เหีเตเทวะนี่กายาตเถียนนะนะตวันนี้นนาวันวายเยนะอาคชุงเยเจเนเยจันยสัทถิสหะปะอุทธชาติมัคคิละอุคตินนะนานาสวัสดิ์เก็มขัตตารังนะครับจากทางวัดสิตาติตัง สุภารัมตจักปุตาอิทิมโตรสหสันนคุมาลติโสจาสุะการสมิติงวานาสหสภามาเรากันังมหาภามาพิจิตาติอุปวโนุุติมันตุิสมากัญยุยสิิโสเสาอิสลาภูปจิกวัสวัตติโดเกิดจากมณอาขาหนโตปริวาริตโตเตจสเพอภิกาเตสินเจเวสภามเกมาลเสดาพิกามีปัญหาการสะมันที่ยังเอธาคาถามณาลละกนะพนาวัตโุสมันตาหาปริวาเรธามาโวมุจิถากจินังอิติณถามหาเโนกันหาเสนเองมาเป จารกกาตาวานาเพละวังยถาปวุสสโกเมโคทนาโตสาวีโชโกตธาสสปัสวาวัติสังกุทโอะสัญวาเสนักเจ้าสภกพิยายาวาวิขตวานเจ้คุมาตโตติสถาสาวกีสัตติเลตมาลเสนาวิกขตาเตวิชานันทภิกโวเตจาตปะมากุลสุตตวะพุทธิศาสาสดาวิตลาเคเทมปากามุงเนสังลมีชยุงกะเพวิวิสังขามภิญตัญญาสัจจินโนทังโมทติสาปูติเฮสาวากาเตชะเนสุตาเตบทที่6บทสวดจุลราชยปกรณ์นาโมเมพุทธเตชะสารัตนาตยะธทามิกาเต เตชะประสิทธิประสิทธรานารยะปละเมศุลปิทธิพามาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรักขากาสมุทาภูตรงคังคาจตสาภามชัยยาประสิทธิภาวตุเตชัยายชัยทะรันนีธารณีอุทคิอุทคินาทีนาทีชัยาชัยาข้คนละตนละนิสานิไลใส่เสนาเมรุราชคนลนราชีชัยาชัยาคัมภีร์โสพีนาเกณานาคีปีสัจจภูตตกาลีชัยาชัยาทุนีมิตาโลคีชัยาชัยาสิงคีสุทธาธารมุขชาชัยาชัยอุระ วัลุณะมุขขาตราชยชยจปารินาคัคป <assim> ุราคันโถกชยชยยคัชโคดนะตุโลสุภาสุกราผู้ชงสีหพยาธีปาชยยชยวัลุณะมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุนาสุทินารดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยยชยธารณีตาเลสถาสุชัยยาชยชยยธารณีสารติงสธาชยยชยมังกราดลัญยาภวะเขชยชยวัลุณ่ายักเขชยชยยะลักเสสุราผู้เชเตชา ชัยยชยยะพามีทักษนาชยยชยราชาธิราชาศชัยชยยชยะปัทวีงสัพพังชยยชยอารหันตาปจิขัมพุทธสาวาชยยชยะมะมะเหสุโรฮาโลฮาดินเทวาชยยชยยพามาสุลักโขชยยชยยนาโพวิโรนาโกวิโรปโขจติมาลวิยินโตจาวีนัตเต เตโยจักกูโวโลนวาลุโนปิจาอักขิวาโยจปาชนหงกุมาโลทัตตะละโกอัฏฐลสมหาเทวาสิทธิตาปาษาอาทโยอิสิโนสาวกาสาาชยะรามงพระวัตุเตชยะธรรมโมจะสังโคจทัสปาโลจัชยยกังเอเตนะชยเตชนะชยะโสชีภระวัตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยยะมังคลัง กายโยปีผู้ดัสสสิริมตัยามาราสสะปปิปิมตปปลาชโยโอโคสยมคนที่มันเทปโมทิตาชยตาถาวามคณามหิสิโนชายโยปีผู้ดัสสสิริมตัยามาราสสะปปิปิมตปปลาชโยโอโคสยมคนที่อานเทปโมทิตาชยตาถายมคณามหิสิโนชายโยปีผู้ดัสสสิริมตัยามาราสสะปปิปิมตปปลาชโย โอโคสยามพนิว <ide él an ici> <an> ันธ์ปโมริตาชยตถาเทวคณามเหสีโนชโยปีพุทธศัตริมตโตอยังมรัสสปปีมตโตปราชโยโอโคสยามพนิวันธ์ปโมทิตาชยตถาสุปันนะคณามเหสีโนชโยปีพุทธศัตริมตโตยังมรัสสปปีมตโตปราชโยโอโคสยามพริวันธ์ปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสีโนชโยพุทธ ชายโยปิพุทธศตวรรษมาตุอย่างมนัสสปปิมาตุเวลาชายโยอุโคสยาโพนิวันเทปโมนิตาชายะตถาสภามัคณามเหสีโลชายยะโตโพธิยาโมรีสกกายนันนัติวัฒโนเอวัตวาวิชโยโหเหตชายะสุชายะมังคาเลนาบานาชิตปันลังเกสีเสหท้ปะเทาวิปโขคาเลอภิเสกศสาวุทธานักข้าปมโตุปโมเดติสุนักขันตังสุมังคาลังสุปาภาตังสุขุทิตตามสุขโนสุโมหุโตจัสุยิตังพามาจาริสุปะทักีนางกายะกรรมังปาจากรรมังปะทักีนางปะทักีนางมโนกรรมังปณีทีเตปะทักีนา นิกตะวานะราพัดเถรมารคีเนเตอัฏฐาลัทธสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนาโลคาสุขิตาโหนทาสหัสาสเพหิยาติพิสุนัตุโนโตเยเทวะสมิงคาเนอธิคาตาธิคายุกาสคาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพาลักขตุสัพพัสตานังลักขตุชินัสาสนังยากะจิปัฏฐานเตสังสัพเพหิปูเรนตุมโนลถายุตตะกาเรปวัสตุวัตสังวสาวลาหกกาโลคจุปัฏฐาเตสังวินะ นิวาเรตุจจสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะขายลาหังบทที่7บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตตังเอการสำมัาภควาสาวัตถียวิหารติเชตวะเนะนากะปิทิกาสะอาลาเมีตัตะโกภควาภควาพิขูอามันเตศพิขวโรติขจเตตุนเตพิขูเพระวาตัวประจัโสสมภะวัยตัทโวจาอุปทาวาพิขเวตถาคตารารุปาทาวาตถาคตาดาคิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมนิยตานิยามตาสัพเพสังฆารานิ อนิจจติต sort of ังตถาคัตตวอภิสัมพุทธะติอภิสัมเมติอวิสัมพุทธิตวาอภิสสามีตวาอธิขติเคเสติปัญญะเปติปัฏฐาเปติวิวาลติวิภาชติอุตาริกาลนติปัสเพสังคารานิจจติอุปัฏฐาวะพิฆเวตขถาคตานังอนุปัฏฐาวะตัหาคตานังทิตาวะสัทธาตุธรรมะทิตาธรรมนิยามตาสเพสังคารานุขาติตังตถาคัตตวอภิสัมพุทธะติอภิสัมเมติอวิสัมพุทธิตวาอภิสสามีตวาอธิขติ คัติเทเสติปัญญาเปติปัทะเปนติวิวลติวิพาชติอุตานีกัลติสเพสกลลุขาติอุปาทาวาภิเวตถาคตาตังอุปาาวาตาคตาตัทิตาวาสธาตุธรรมะทีตาธรรมนิยตตาสเพสงธรรมสเพธรรมะนะตตาติตังตถาคตโตที่สัมพุทธนติอัมสเมติอัมสัามพุทธนิตรวัสเมตตวานติคติเทเสติปัญญาเป็นติปัะเป็นติวิวาลติวิพาชติอุตตานีกัุนติ บทที่แปดบทสวดพัทธิกรัตตาคาถาอาติตังนานาวาคัามยนาไปตางแขรนาคตาังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงญา,าตีตาบหีนานตังอปตัญญะนาคาตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก,ก็ยังไม่มาถึงญาตีตาบหินาตังอปัญญะนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึงไปจนไปนั้นจะโยธรรมะตัตถะ ตถาวิปัสสติอสังขายาลาอสังกุปังตาวิธรรมมานุภาลุไหเยผู้ได้เห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงยขอนแกงเขาคนพ่อปูร,าการิกันเช่นนั้นไว้อาเชว่ากิจจะมาปังโกชัญญามนนาสุเวฟความเพียรภิกิจที่เราทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้มานักกินสักการันตินั้นมหาเสนเนะมาจุนาเพราะการแเพียต่ปัจนซึ่งมีเสนนามากยังไม่มีสำหรับเราเอวาวิหายทมตาตาปีกหัวตามันทิตางตาวพีพัทเทกันแตัต,ติสันตัวอจิคัต ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทที่เก้าบทตัวธรรมะวธรรมะสังเวชปัจเวิคณะสัพเพสักการะวิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและวรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสักการทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและวรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งหมดทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่่่่่ตตตนนไมควววววรรรรถงงาาาาาาเเเขขออั ทุกวันชีวิตตายคิดเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยินอวัตสังมมยามาริตะพางาราจะพึงตายเป็นแท้เมรณะปริโยสานาเมชีวิตตายชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดร่าชีวิตต่างเมียนี้ย่าต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาเรียมรณะเมียนี้ยตางความตายของเราเป็นของเที่ยงวัฏตะคนที่จะสังเวชอายังการหยุดอาจีลางร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานเปตาวิญญาณโอคันปัสจาวิญญาณถุนทัวรเขาทิ้งเสร็จแล้วอธิเสติจากนอนทับปฐิวีงซึ่งแผ่นดิน กาล shirt, ินขลังอีว่าประโยชน์จังวัดท okay, ่านไม้และท่านปืนนี้ละสังขารประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายจะไปเที่ยงหนออุปาทาวายะธรรมมิโนมีความตึงขึ้นเป็นมีความเสื่อมเป็นแบบธรรมดาอาวัปชิตตวานิรุณันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโมสุโขความเข้าไปสัารสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งต่อไปสัตตามมารันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งมวลกำลังตายอยู่บริสุทธิ์จากมริสเล ที่ตายแล้วล้วกาจะตายแต่เทวะหัางมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนักทีเมเอถาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทที่สีบบทสดเมตายังกิจัยกิจติตูสลังครับ กุศลังกรรมังสัพิพาติิกตาบญอนุโมทุสุนันตุลโตเยเทวาสมิงคาเนอธิคตาธิคายุคาสะทาหนตุสกิตาหงุนตุทุขาปภุญจะตมาตาปิตาสกิตาหงุนตุทขาปุญจตสพเพยาติกาสกิตาหุนตุทุขาปุญจตสพเพยอาญาติกาสกิตาหงุตุทุขาปภุญจะโตสพเพปิสาสพเพยยาสพเพเปตาสกิตาหงุนตุทขาปุญจตสพเพอนจาริยุปชายาสกิตาหงุนตุทุขาปภุญจะโตสะเพยนาคาตาสกิตาหุนตุทุาปภุจุโว บทที่11บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์อักันติมายาอิติภะคะวานนโมโพธิสัตว์อักันติมายาอิติภะคะวานนโมโพธิสัตว์อักันติมายาอิติภะคะวา คนทิ่สองปฏิทานราคาถายาเทวตาสตรีวิหารลวาจินีดูเปคาเลโคโทีิคาเลตากิงตะหิงตาธรรมมาทาเนนะพระวันตุโตขิตาตัวถิงกโลเตหามิหารลมันทะเลเทราจะบานานววการดับพิขาวสารามิกาธานาปฏิอุปัสกาคาวาจะเทสาริคข้ามาจาอิสลาตปานภูตาสุกิตาพระวัตุเตชะลาผู้ชายเยปิดจาอัทธสัมภวาสังเสริชาตาอัทธโวปปาจิตานิยานิการกรมาวาลังใบขีดจตเตตัเทปิทุกขสักดิโลตุสังขายังตุวตุตีลาสตังธรมโมธรรมมธาราจากปุลาสังโกหตุสัมมาโกวะอัธายาตากิตายาจะ กมเห็นรักตุสัพเพปิธรรมจาริโนวุทีสัปปะปุเนยามะคามีอริยปเวทิเตจะปัสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเสนสามมาธาลักภเวชันโตกาเลเทวดาปวัสโตรุธิภาวายสัตตานณสามิทางเนตุเมทันิงมาตาปิตาจะอัตตราชานิตังลักขันติปุตตะกังเอวังคามเมนะลราชโนุปะชังรักขันตุ กับพระธาบทที่สามเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาติริทุกคาพยาปัตตาติริพญาสงการปัสตาติริสงกผลตุสัพเพปีนานิโนเอตาวัตตาจามีเหฮผาปัตตาปุญญาสัมปทาสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทังนตุสภัสพายาสีลละขันตุสภัสพาภาวนาวิจตางขตุขันตุเทวตากาตาบทที่สี่สมาคลราคาถาขอตุสัภามสมางคารละขันตุสัภัสเทวตาสัมพุทธานุภาเวนัสตรีโนตุนิลาตลังพวกตูสภามจวบังคังเนี่ยละขันตุสุสัพพะเทวตาสัพ พระธรรมลุภาเวนสุที่ห้นตันี้ลาตะลังห้นตัวส,ส,สัพพะสมังคารังละขัตัวสัพพะเทวาตาสัพพสังขานุภาเวนสุที่ห้นตัวนี้ลาตะลังบทที่ห้าสาวพพุทธาภะปตาปฏิเนตยามพหลังาาตนตาเนจติเชนะละขังพระนีลาวโส สัพเพุทธาภลรปตาปจจะนัะยาพลังอรหันตานันจะเตชนาลักษณ์ไมมีสัมภโสสัพเพุทธาภลรปตาปจะนัะยาพลังอรหันตันจะเตชนาลักษไมีสัมโสสัพเพุทธาภลรปตาปจะนัะยงพลังอรหันตันจะเชนาลักไมมีสัมภโสสัพเพุทธาภลรปตาปจจะนัะยาพลังอรหันตันจะเตสัพเพาจารณพลังอรหันตานันจะเต จะเตเชนัละขวสัโสสาวเพพุทธาภรปตาปเเดนเดยังพละกนหานตะนเดเตเชนัละขวสัโสสาเพพุทธาภรปตะปเดนยางพละกานตระหนเดเตเชนัละขัวมสัโสสาเพพุทธาภรปตะปเดนยางพละกนานตระนเดเตเชนัละขวิมสัโส ข้าเจ้าได้สวดทายาพระพุทธมนี้ข้าเจ้าขอดอวเก้าที่ถวายเป็นพระราชนุศลแ์เด่ผมเดชพระนายเจ้าเศรษฐกิจพระโลราชินีนาพระโรราชชนนีพันปีหลวงพเสด็จสวรรคคารัยขอที่สงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าเจ้าให้แก่ข้าดปลอดภัยจากทุกสรวโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้ศิริมากคลเป็นสมาที่รันชอบธรรมว่าไม่มีอดบจยิจนข้าะได้มีแก่ข้าเจ้าขอให้ข้าเจ้ามีสมาทิติิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งพระสมเด็จเในาามาสนบปรณ์เจ้าดะ พรน้อมส่งอาุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพับปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลท้าวโกนที่สาวสินบาริเวณได้จัดซากขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธา,า,านุภาเทวานุภาและลิทธานุภาอันศักดิ์สิทธิ์โยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุปากประการเชิญ